หน้าจอ iDrive เปลี่ยนสีได้น้อย ความสว่างไม่เพียงพอ วันนี้เรามาอัปเกรดให้มันสามารถปรับสีได้มากขึ้นถึง 64 เฉดสีกันดีกว่าครับ
Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it.
สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้าได้นำรถ BMW เข้ามาติดตั้งไฟ Ambient Light ที่ร้านของเรานะครับ เมื่อลูกค้ามาถึงทีมช่างของเราก็ได้เริ่มทำการติดตั้งให้กับลูกค้าทันที รถ BMW ตระกูล F10 F30 ส่วนมากไฟ Ambient Light ที่ติดมากับรถจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับ และมีข้อจำกัดในเรื่องของการปรับสีในหน้าจอ iDrive นะครับ จะปรับได้แค่ 2 สี วันนี้เรามาอัปเกรดให้มันสามารถใช้งานได้สว่างมากขึ้น เส้นคมมากขึ้น และยังปรับสีได้มากสุดถึง 64 เฉดสีอีกด้วยครับ และหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งไฟ Ambient Light ไปแล้วนะครับ เราก็จะสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามความต้องการ ทำให้ภายในห้องโดยสารของเรามีสีสันที่สวยงาม ปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบ จบปัญหาที่พบเจออยู่ และยังช่วยเพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ รถแต่ละรุ่นตำแหน่งในการติดตั้งจะไม่เหมือนกัน ทีมช่างของเราจะติดตั้งตามแนวคอนโซลของรถในแบบมาตรฐานโรงงานเป็นหลักครับ เส้นไฟ Ambient Light ของทางร้านเราเป็นระบบแสงไฟแบบ RGB 64 สี เป็นเส้นไฟที่มีคุณภาพสูง ให้ความสว่างในแบบ smooth เท่ากันตลอดทั้งเส้น มีความแตกต่างจาก Ambient Light รุ่นเก่าซึ่งเป็นหลอดไฟเบอร์นะครับ มีติดรถเอาไว้ นอกจากจะช่วยให้มองเห็นในที่มืดเวลาหาของบนรถตอนดึกยังช่วยเพิ่มความสวยงาม และยังมีลูกเล่นให้กับทุกคนได้ลองปรับแต่งกันอีกด้วยครับ ซึ่งเจ้าไฟ Ambient Light ทุกท่านสามารถเลือกเป็นโหมดสีเดี่ยว หรือโหมดไล่สี แถมยังสามารถปรับความสว่างได้ตามความต้องการอีกด้วยครับ และในตอนนี้ทางร้าน KK WHEELTIRE ของเรามีโปรโมชั่นไฟ Ambient Light ราคาเพียง 5,900 บาทเท่านั้นครับ นอกจากรถ BMW ที่ลูกค้าเข้ามาติดตั้งภายในวันนี้แล้ว รุ่นอื่น ยี่ห้ออื่นก็สามารถติดตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับ ทางร้าน KK WHEELTIRE ของเราก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ หากท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามที่อยู่ท้ายคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้หมดเวลาแล้วครับ หากท่านชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางร้าน วันนี้กับผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ